ระบะพันแกร่ง สภาพนางฟ้า MG EXTENDER GIANTCAB สองจุดศูนย์ GRAND X ปี สองพันยี่สิบสอง คุ้มค่า ได้รถปีใหม่สภาพนางฟ้า ในราคามือสอง ถูกลง สี่แสน บาท จากรถใหม่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วิ่งน้อยแค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร เจ้าของมือเดียวดูแลดีมาก รับประกันเครื่องเกียร์ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด รับประกันโครงสร้างตัวถังมีใบเซอร์ออกให้ชัดเจน ช่วงล่างแน่น ๆ ขับมั่นใจไม่มีชนหนัก น้ำไม่ท่วม เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ แรง เกียร์ธรรมดา หก สปีด ขับขี่เร้าใจ ประหยัดทนมือ พร้อมลุยทุกเส้นทาง ใช้งานได้ทั้งงานบรรทุกและชีวิตประจำวัน ภายในและฟีเจอร์ จอสัมผัส สิบ นิ้ว รองรับ iSmart เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กล้องถอยหลังเซ็นเซอร์ช่วยจอด Cruise Control และระบบควบคุมความเร็วคงที่ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ไฟหน้าอัตโนมัติ และไฟ แอล อี ดี Daylight Running ล้อ Android ขนาด สิบแปด นิ้ว Full Option บริการด้วยใจยังก็ดี